สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง กายวิภาคนิดนึงนะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับ การจีบสาวนะครับ คือ ผมจะมาเรียนว่า ถ้าคุณจะจีบสาวเนี่ย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ควรทำอย่างยิ่งครับ คือห้ามทำเลยก็ดีครับ นั่นคือ การเล่นโทรศัพท์ครับ ทำไมน่ะเหรอครับ คือสมมุติว่า
นั่งด้วย
ไอ้นี่เป็นโทรศัพท์นะครับ คุณจะสมมุติว่ามันเป็นอะไรก็ได้ครับ
ไม่ใช่แม่ทำนะ
iPhone 14 Pro Max ก็ได้นะครับ อ่ะท่าในการเล่นโทรศัพท์มาตรฐานก็คือท่าประมาณนี้นะครับ ก็คือจับแล้วก็เคลียร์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 นะ
พี่เป้ทำอีกทีแล้วเดี๋ยวเขาจะลงมาทีเลย เขาเป็นยาย
คุณดูนะครับว่าสภาพร่างกายเราเป็นยังไง ดูตัวผมเนี่ย ว่าสภาพเราเป็นยังไง หน้าก้ม ไหล่ห่อ ไหล่ตกนะครับ
เอา ทอดกัน
แล้วก็งองอ งุ้มงุ้ม
แหมตอนนี้ไม่งกคอมมิตี้นะ
ดูแล้วโง่ครับ
ไอ้ไม่งกขนมแล้ว
แบบเนี้ยคุณคิดว่ามันดูดีสำหรับสาวๆไหมครับ คือมันไม่ดูดีกับใครเลยครับ จะสาวจะไม่สาวหรือว่าจะหนุ่มจะเพื่อนคุณเขาก็ไม่ได้เห็นว่าคุณดูดีนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าท่าที่มันดูดีเนี่ย มันก็คือท่าปกตินะครับ ก็คืออกผายไหล่ผึ่ง คุณเห็นความแตกต่างไหมครับ จากท่าเล่นโทรศัพท์ พอคุณ เขาเรียกว่าอะไรอะขยายออกมานะครับ เป็นท่าปกติ
เพนไม่รอพี่เลย
เห็นไหมครับ ไหล่มันก็เปลี่ยน หน้าคุณก็จะเชิดหน้าขึ้นมานะครับ ไอ้ท่าเล่นโทรศัพท์เนี่ยครับ มันดูทุเรศ นะ ถ้าคุณจีบสาวแล้วคุณเล่นโทรศัพท์เนี่ย ภาพแรกที่สาวเห็นก็คือความทุเรศของคุณ นะครับ มันเป็นภาพของไอ้ขี้แพ้
แต่หิวแล้ว เมื่อคืน
ต่อมา คุณคิดว่าสาวเขา
หลานเรียกแล้ว ใช่ หนียายที่
จะชอบไหมครับ ที่คุณเล่นโทรศัพท์ไปในขณะที่
นะ
ไปเที่ยวกับเขา
ก็ไม่ได้ไปที่อ่ะ
เช่น
เขาบอกว่าจะ
คุณไปนั่งกินข้าวแล้วคุณระหว่างรอกินข้าวเนี่ย คุณก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปด้วย
ทัน
ไถไถถูถูเขี่ยเขี่ยปัดปัดอะไรไป
ที่กิน เขาบอกอะไรร้อนอร่อยมากอร่อยแบบแม่ก็ไม่กิน
มัน ไม่สง่างามอะครับ แล้วสาวเขาก็จะรำคาญว่า อ้าว
ไปส่ง
ตกลงมึงจะมาเที่ยวกับกูหรือมึงจะมาแค่โชว์โทรศัพท์เนี่ยนะครับ
ไม่หมด
เอาของเหลวเล่มของ
ดังนั้น เรื่องนี้
ทุเรียน5 ลูกแต่ไทย
มัน เป็นข้อห้ามสำคัญเลยครับอย่าทำครับ
ทุเรียน มันบอกว่าถ้าป้าจะซื้อทุเรียนซื้อสองลูกไม่ต้องเอาให้ทุเรียน 200 ลูกซื้อเอามาให้เลย
ต่อให้โทรศัพท์ของคุณเป็น iPhone 14 Pro Max Max Pro อะไรก็ตามนะครับ
เบอร์เกอร์
มันก็ไม่ได้ทำให้คุณดูดีขึ้นมา
ไอ้ทุเรียนทำมาบิวเขาบอกอร่อยนะ
อะไรนะ
แล้วสาวเนี่ย
เขาบอกเอามาบิวเขาบอกแบบจะส่งมาสุกเลย
ผมบอกได้เลยครับว่า
ก็ใช่ดิ
ร้อยทั้งร้อยไม่มีใครก็สนใจไอ้โทรศัพท์ของคุณหรอกครับ
ก็ไม่ไปซื้อตลาดโล มาเมือง
นะ
ก็งั้นแค่ปอกไม่ปอก
ไทย
เพราะว่า มันสาวเขามันไม่ใช่สิ่งที่สาวเขาสนใจอะครับกับไอ้โทรศัพท์ของคุณน่ะนะ เขาสนใจอะไรอย่างอื่นกับคุณมากกว่าถ้าถึงมาเที่ยวกับคุณถ้าเขาไปเที่ยวกับคนที่มี
อะไร
โทรศัพท์เครื่องละ 50,000 70,000 เนี่ย เพียงด้วยเหตุผลเพียงว่ามีโทรศัพท์เครื่องละ 50,000 70,000 น่ะ มันก็ ไม่มีนะ <laughs> มันไม่มีเรื่องแบบนั้นหรอกครับว่าสาวเขาจะเลือกไปเที่ยวกับคนที่มีโทรศัพท์เครื่องละ 50,000 70,000 นะมันไม่ใช่ผมก็เห็นเรื่องอย่างนี้มาเยอะนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมก็มีโทรศัพท์ V Series นะ V Series ตอนนั้นก็เครื่องหนึ่งก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะ เมื่อราว 30 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่ราคาแพงมาก เรียกว่า ถ้าเทียบในสมัยนี้ก็เครื่องเป็นแสนนะครับเทียบกับค่าเงินสมัยนี้ก็เครื่องเป็นแสนนะ มันก็ไม่ได้ทำให้ผมจีบสาวได้มากขึ้นมานะครับมันก็สาวเขาก็ไม่ได้สนใจครับเขาจะแค่งงๆว่าโทรศัพท์อะไรวะแม่งเปิดต้องเปิดแล้วถึงจะกดปุ่มคุยได้ด้วยนะ ต้องเปิดต้องอะไรอย่างเงี้ยเครื่องมันอาจจะเล็กๆหน่อยก็ดู ยิ่งดูทำให้ คือเอาอย่างนี้แล้วกัน คุณพกปืนเล็กๆอ่ะกับพกปืนใหญ่ๆอ่ะอันไหนมันดูน่าเกรงขามกว่ากัน
ปืนใหญ่
นะครับ แล้วโทรศัพท์เครื่อง V Series เครื่องเล็กๆอ่ะมันก็ดูไม่น่าเกรงขามดูตุ๊ดแต๋วติบแตกอะไรแบบนี้ไปเลยสาวเขาก็ไม่ได้สนใจผมบอกเลยว่าสาวเขาไม่ได้สนใจโทรศัพท์ของคุณนะ ดังนั้นเนี่ย ห้ามเลยครับ ผมแนะนำจริงๆเพราะว่าผมเห็นความผิดพลาดมาเยอะแล้ว ตัวผมก็เคยผิดพลาดนะครับ กับอะไรพวกนี้ดังนั้น เพื่อให้การจีบสาวประสบความสำเร็จนะครับ
เนี่ยทุเรียนเรา ตายจริงเลย
แล้วก็เพื่อให้บุคลิกภาพเนี่ยดูดีนะครับคุณ
ไม่ตาย
ได้ไหมนะ
ไม่ตาย แล้วมันน่ากลัวเลยได้ยินเสียงวอนสงสัยยังไม่
อย่าเล่นโทรศัพท์ครับ แล้วก็เวลาอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับหรือเวลาเดินเหินอะไรของคุณเนี่ย
ไม่ตายจริงเลย
คุณฝึกตัวเองครับให
อันนี้ว่าเลย
ป้าหาตายจริง
้ไหล่ตั้ง
เนาะ
นะครับ
มันป้าหาจริง
อกผายไหล่ผึ่งอย่างนี้นะครับอย่าเดินห่อห่อก้มก้มหน้าเดินเดินเงยหน้า มองปลายจมูก ให้มองผ่านปลายจมูกไปที่
ตอนมากูเสียงเหมือนอี
ทิศทางที่คุณจะไปหรือว่าทิศที่คุณมอง
ที่บอกเลยไม่ได้ยา
คุณอย่าไปก้มหน้า
มันแค่เมา
แล้วก็อย่าไหล่ห่อนะ
เมาเข้าอ่ะ
มันจะดูทุเรศ แล้วเดินเนี่ย
เสียงเหมือนตอนเหมือนมาโวยวายแต่
คุณอย่าหนีบครับ
ฆ่าเขาเสร็จ
อย่าเดินหนีบ
มันก็ไปมันไม่ได้อยู่นะมันอยู่ตรงหน้าปราสาทว่ะฉันลูกเขาไปแล้วมันเห็นลูกมันก็เลยออก
นะ คือ
มันยังด่าลูกตัวเอง
เนี่ยครับคือบุคลิกภาพนะที่จะทำให้สาวประทับใจหรือไม่ประทับใจ
แม่โดนจับเอง น่ากลัวชาแน่นอน
หรือสาวอาจจะยี้คุณไปเลยก็ได้
มันด่าเลยนะ
นะ
นี่มันขัง
สำคัญครับสำคัญ
มันจุดธูปแล้วมัน
ซึ่งผมบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยการจีบสาวเนี่ยมันเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเราเองครับ
ออกมาข้างนอก น้อง
มันไม่ใช่การจีบสาวอย่างเดียวหรอก ผลพลอยได้คือมันจะพัฒนาตัวเราพัฒนาบุคลิกภาพเราพัฒนาวิธีคิดของเรา
ไม่ได้เมาเขา ที่มันสั่งจ้างมา
พัฒนา
เขาเห็นว่าไม่มีงานเขาจ้างมาเป็น
ความมุ่งมั่นของเรา
คนงาน
วันนั้น วันนั้น
เพราะสาวเนี่ยเขาชอบความมุ่งมั่นครับเขาชอบความมั่นใจเขาชอบความกล้าหาญความอดทน
เออวันนั้นเขาเขาบอก ว่าไม่มีงานเขาก็เลยจ้างมาแล้ว แม่จะโมโห มารับจ้าง
นะครับอ่ะ
เขาบอกว่านิสัยอะไร
คลิปนี้เอาสั้นๆประมาณนี้
มาเมามาเมามา
เน้นย้ำครับ
ตำโปเตโต้สองคนเขาบอกเอาของแล้วไง
จีบสาวอย่าเล่นมือถือครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ด่าแล้วแม่อ่ะ
แม่ทำไง